วันนี้ผมมาเตะบอลครับผมเลยถอดรองเท้าของตัวเองนะครับให้คนที่สนามทายราคานะครับรุ่นหนังจิงโจ้นะครับเกลเม่แกงก้านะครับมาดูกันว่าเขาจะทายราคากันเท่าไหร่นะครับ
คิดว่าเท่าไหร่ครับ หนังจิงโจ้
ไม่รู้จักยี่ห้อแล้ว
กลางเท้าล็อกปลายเท้าปล่อยเป็นไงเหมือนแบรนด์ดังไหม
ใช่ใช่ถ้าเป็นหนังจิงโจ้มัน4,000
เออ
up เลย
ตอบถูกมีรางวัลให้
อืม
gift voucher 1,000 บาท
<laughs>
กดดันนิดนึง
5,900
5,900ทดไว้ก่อนไม่ต้องเกรงใจถูกก็ว่าถูกแพงก็ว่าแพงดูจากงาน
อืม 5,500
5,500ราคาเท่าไหร่ครับเอ้ยเป็นไงหนังจิงโจ้เนี่ยนิ่มๆเลย
นิ่ม
ใช่ไหมของดีไหม
ๆน่าจะดีดีครับดี
ครับผมลองเดาราคาดูครับ
6,900
6,900ทดไว้ก่อน Guess the price.
The price?
Yeah, kangaroo leather.
I think it's 5K.
5K 5,000 โอเค
Yeah.
เชือกขนาดนี้
หนังจิงโจ้
หนังขนาดนี้ ปุ่มขนาดนี้
จ้า
มีไม่ต่ำกว่า300
ได้แต่ปุ่มอ่ะ300อ่ะ
ผมให้เลย5,000
5,000เฮ้ยคนเดา5,000เยอะนะเฮ้ยไหนๆพี่ก็มาโทษครับพี่เดาราคารองเท้านี่หน่อยครับแบรนด์อะไรไม่รู้หนังจิงโจ้ด้านหน้ากลางเท้าล็อกปลายเท้าปล่อยพี่ลองดูงานก่อนรู้จักแบรนด์ไหมให้ดูตรงส้นนิดนึงนี่
4,500
4,500ทดไว้ก่อนโอเคขอบคุณครับพี่เดาราคารองเท้านี้หน่อยครับเท่าไหร่มือหนึ่ง
3,500
3,500ทดไว้ก่อนครับเดี๋ยวตอบถูกมีรางวัลให้ พี่ๆครับเดาราคารองเท้าคู่นี้ครับข้างนี้หนังจิงโจ้เอาพี่ก่อนเลยตอบถูกมีรางวัลให้ 1,000 บาท gift voucher พี่เขาดูละเอียดนะพี่เขาดูละเอียด2390
อ่า
มั่นใจขนาดนั้นเลย
เฮ้ดู
มั่นใจมากเลยโอเคเดี๋ยวดู
โอ้ย
ให้พี่คนอื่นดูก่อน
สัตว์เอ้ยไม่ให้เกียรติที่กูใส่
เอ้ยนี่เอ้ยเขาใส่แบรนด์เดียวกัน เขาใส่แบรนด์เดียวกันแต่เขาจะไม่รู้ราคารุ่นนี้ก็ได้
สัก3,000อ่ะ
3,000เฉียบครับ ทดไว้ก่อนครับ
ไม่พี่ต้องดู
อ๋อมัน อ๋อมันมี KUY เลยอย่างนั้นใครก็ได้ใครก็ได้พี่ลองเล่นลองจับดูพี่เคาะราคาแม่นๆเลย เลขตัวเลขเดียวเลย 3,100
50
3,150จริงๆเราได้ผู้ชนะล่ะแต่ว่าเดี๋ยวเรามามอบรางวัลให้เขากัน ไม่ใช่พี่ครับ <laughs> ผู้ได้รางวัล 1,000 บาท gift voucher นะครับจาก Kelme ก็คือ พี่ครับผม
เฉย
ราคาหลังรถโปรโมชั่นมัน 2,754พี่ก็เลยใกล้เคียงสุด
อ่า อ๋อขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เป็นไงแพงไหมพี่ราคาคู่เมื่อกี้หนังจิงโจ้
ก็ไม่แพงครับถ้าเป็นหนังจิงโจ้ก็ราคาดีฮะ
ราคาดีเนาะ ดีครับผม
ดีไหมก็ใส่ดี นี่ก็ใส่อยู่
ใช่ขอบคุณมากครับพี่วันนี้
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ยินดีด้วยครับพี่ ไปอย่าลืมกดติดตาม KelmeThailand ทุกช่องทางด้วยจ้ะ